ท่านเป็นจบนะฮะจากคณะเศรษฐศาสตร์แม่โจ้นะฮะที่เชียงใหม่นะครับ แล้วก็มี การศึกษาทางด้าน ไอ ที Network Engineering นะครับแฮมเบิร์กจากประเทศเยอรมนีนะครับนะแล้วก็เป็นครูสอนภาษาอังกฤษถึง ห้า ปีด้วยกันนะครับ เป็น ไอ ที Technician นะฮะ Engineering นะครับมา สิบห้า ปีนะฮะแล้วก็ทำธุรกิจออนไลน์นะฮะส่วนตัวมาถึง หก ปีด้วยกันนะครับนะและเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ คุณแดนกมลขันหลวงครับ
ครับผมสวัสดีอีกครั้งนะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านอ่าขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นเกียรติได้แชร์ประสบการณ์วันนี้นะครับผมกมล ขันหลวงนะครับผมจริงๆก็ทำอ่าธุรกิจหลายอย่างแล้วก็จริงๆเพิ่งมาอยู่ไทยไม่ได้เพิ่งหรอกห้าปีแล้ว <laughs> ตั้งแต่ช่วงโควิดนะเนาะแชร์ประสบการณ์ให้ฟังหลายๆท่านอาจจะ เห็นผมแล้วเนาะก็คือทำ เอ โฟร์ เอส อ่ามาระยะหนึ่งแต่ว่าไม่ค่อยได้เข้าไปในออฟฟิศเนาะส่วนใหญ่ก็เปิดบริษัททำกับแฟน อ่าธุรกิจออนไลน์เนาะช่วงช่วงอ่า ช่วงโควิดเนาะช่วงนั้นก็ขายพวกชาดาลินพวก อ่าสมุนไพรต่างๆช่วงนั้นมันตอบโจทย์มากคือบูมมากเลยคือทุกคนลงแต่เราขึ้นไม่ใช่ทุกคนหรอกหลายคนเขาก็ลงแต่เราขึ้นมันสวนกระแส แต่ช่วงหลังมาเศรษฐกิจเราก็ต้องปรับตัวเนาะ พูดถึง อ่าส่วนตัวก่อนเนาะเล่าความนิดนิดนึงแล้วก็จะแชร์ประสบการณ์ว่าเข้า เอ โฟร์ เอส ได้ยังไงอ่าประมาณนั้นดีกว่าเนาะช่วงแรกก็จบที่อ่าเศรษฐศาสตร์แม่โจ้เชียงใหม่แล้วมีเป็นทุนนั่นแหละอ่าแล้วก็มีโอกาสได้ฝึกทักษะภาษาอังกฤษ แล้วก็มีชาวต่างชาติมเชียงใหม่มีเอ่อนักศึกษาแลกเปลี่ยนได้คุยภาษาอังกฤษเยอะตอนนั้นรู้สึกว่าพูดถึงภาษาเนาะจะบอกทุกคนว่าถ้าเราไม่กลัว มันเป็นอะไรที่ ที่สนุกนะตอนนั้นพออยากพูดภาษาอังกฤษมากเพราะว่าจะไปลงคอร์สทีงสมัยนั้นเนาะสมัยไม่ย้อนไปอ่ะโอ้แพงแพงแพงนะคอร์สหนึ่งอ่ะตอนนั้นก็พักอยู่แถวหน้ามอชอยพอดีแล้วก็โอ้โหแพงคอร์สหนึ่งเราจอยๆแต่เราเห็นฝรั่งเราก็เออเราต้องฝึกทักษะเลยเห็นฝรั่งไหนทักไปหมดอ่ะเราบอกว่าฝึกทักษะโดยตรงนี่แหละฝึกไปคล่องไปเนาะแล้วก็มีโอกาสคือได้ช่วยช่วยสถาบันนั่นแหละเป็นครูสอนภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็เอาทักษะนั้นมามาแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับที่ที่เรียนนะเศรษฐศาสตร์คนละเรื่องเลยแต่ว่ามันเป็น สิ่งที่เราว่าถ้าเราได้อีกภาษาหนึ่งจะดีมากเลยตอนนั้นรู้สึกว่าบ้าเรื่องภาษานะภาษาอังกฤษภาษา สเปนภาษาฝรั่งเศสภาษาญี่ปุ่นฝึกหมดเลยยกเว้นภาษาเยอรมันไม่เอาเลยคือไม่มองไม่พูดไม่จับเป็นภาษาที่ไม่จับไม่พูดเลยสุดท้ายต้องได้ใช้แปลกมากเลยอ่าแต่พออ่า เหตุการณ์นั้นผ่านไปอาจบจากสถาบันแล้วก็มีโอกาสมีเพื่อนชวนนั่นแหละที่ไป ต่างประเทศเพราะว่าเยอรมันสมัยนั้น ตอนนี้ก็ยังยังฟรีแหละบอกว่าฟรีคือคำว่าฟรีของเราก็คือโอเคค่าเทอมฟรีคือมันเป็นอะไรที่แบบเออมันเปิดโอกาสนะทำไมฟรีเราก็ต้องไปดูเกิดคำถามนะที่เยอรมันเรียนฟรีอย่างเงี้ยจนจบด็อกเตอร์เลยฟรีเฮ้ยเราแปลกใจว่าทำไมฟรีเลยก็ไปดู concept ของเยอรมันดีมากเลยเขาบอกว่ารัฐบาลลงทุนการศึกษาเรียนให้ฟรีเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณจบแล้วคุณก็เสียภาษีให้รัฐให้ชาติ concept ดีมากเลยชอบมากเลยจริงๆคือคนที่จบเขาเรียนเขามีงานเขาก็จ่ายภาษีคืนก็เหมือนทุกคนนั่นแหละปกติ มันก็เหมือนการ มันไม่ไปไหนเงินก็ยังหมุนเวียนอยู่เนาะก็คือต่างชาติหรืออะไรไปเรียนก็ฟรีนะแต่ช่วงหลังก็มีการเก็บเขาเรียกว่าอ่าค่าธรรมเนียมเนาะค่าธรรมเนียมในการศึกษาเพิ่มขึ้นมานะสำหรับคนที่อยากไปเยอรมันนะถ้าใครมีลูกหลานที่ไปเยอรมันก็ยังมีโอกาสก็คือไปเรียนเขายังเปิดโอกาสไปเรียนคนจีนเยอะมากคนอ่าฟิลิปปินส์คนอินเดียเยอะมากเลยที่เขาไปเรียนนะที่เป็นนักศึกษาเขาไปเรียนกันสนุกมาก คือถ้าชีวิตต่างแดนดูในหนังเลยมันไม่สวยหรู <laughs> มันไม่สวยหรูแต่ทำให้เราเก่งนะทำให้เราเก่งเจอทั้งคนเจอทั้งภาษาเจอทั้งโอ้เยอะแยะเลยต่างประเทศนะพูดถึงต่างประเทศแชร์นิดนึงแชร์นิดนึงอ่าตอนนั้นไปแรกๆเราได้ภาษาอังกฤษแล้วตอนไปเราก็ใช้ภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันเรายังไม่ได้แต่เราเข้าคอร์สตอนเช้าเอาเราไปเรียนก็จ่ายค่าเทอมตอนเช้ามีช่วงหนึ่งตอนนั้นนะเทคโนโลยีมันไม่ไม่เหมือนสมัยนี้ตอนนั้นเรามีอะไรเราก็ต้องถามทางถามอะไรไปถามป้าคนหนึ่งอ่าเรื่องภาษาแล้วกัน ถามป้าที่เป็นเยอรมันนี่แหละถามว่าเราพูดภาษาอังกฤษนะถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยนะบอกว่าฉันจะไปตรงนี้เนี่ยทางมันไปทางไหนเลย ป้าแกตอบมาเป็นภาษาเยอรมันเลยว่า แปลแล้วกันนะคุณมาอยู่เมืองนี้คุณต้องพูดภาษานี้ต้องพูดภาษาเยอรมันชี้มือเลยนะ เออพอฟังนั้นปุ๊บทำให้เราแต่ก็ยังไม่ได้พูดภาษาเยอรมันนะถึงไปเรียนก็ยังพูดภาษาอังกฤษกับเพื่อนอยู่เนาะตอนนั้นก็คือเพื่อนก็เป็นต่างชาติด้วยกัน อ่าก็ยังพูดภาษาอังกฤษ พอ ประสบการณ์ผ่านไปต้องเข้าไปทำงานตามบริษัทที่เป็นไอทีเออมันต้องใช้ตอนแรกยังใช้ภาษาอังกฤษ พยายามพูดภาษาแต่เรารู้นะรู้คำศัพท์รู้อะไรแต่การที่เราไม่ยอมไม่ใช่ไม่ยอมเวลาเราพูดอะรู้สึกว่ามัน มันมันมันเราอยากพูดได้แต่ว่ามันติดตรงที่ว่าเราพูดแล้วรู้สึกว่ามันผิดแล้วเรารู้สึกว่าไม่กล้าเนาะ แต่สุดท้ายก็ตัดตรงนั้นไปนะเพื่อนๆคนไหนที่บอกว่าพูดภาษาอังกฤษแล้วรู้สึกว่ามันลองข้ามจุดนั้นดูนะพูดไปเถอะ <laughs> ผิดถูกไม่เป็นไรพูดไปเถอะ พูดผิดยิ่งเราพูดเยอะ ลิ้นของเราเนี่ยมันจะปรับไปเองถ้ายิ่งเราไม่พูดอ่ะเขาเรียกว่าลิ้นอ่ะลิ้นแข็ง <laughs> ประมาณนั้นแหละพูดไปเลย สรุปแล้วตั้งแต่นั้นมาอยู่ได้ประมาณสองสามปีแหละก็เริ่มพูดภาษาเยอรมันแต่ภาษาอังกฤษก็ไม่ลืมเพราะต้องได้ใช้เพราะเป็นไอทีเพราะมันจะมี co กับ อ่าต่างต่างชาติด้วยเนาะก็พูดภาษาเยอรมันก็ทำงานด้านไอทีมาแล้วก็รู้จักแฟน อ่าคุณนิรฐานี่แหละอ่าก็ตั้งแต่นั้นก็บินไปบินมาเลยบินเป็นว่าเล่น <laughs> บินไปบินมาช่วงนั้นนะบินอยู่เยอรมันสามสี่เดือนงานไอทีคือเขารับเยอะอยู่แล้วรับรับแต่เขาก็แปลกใจนะคนไทยหัวดำไปอยู่เขาถามว่าเธอมาจากไหน เขามองไม่ใช่คนจีนแน่ <laughs> บอกมาจากไทยโอ้มาจากไทยเลยเขาดีใจนะเขาบอกคนไทยแล้วเขารู้สึกว่า เป็นมิตรดีอ่าเห็นไหมประสบการณ์แชร์ให้ดู นะครับแล้วก็ <coughs> ทำงานไอทีมาแล้วก็รู้จักคนต่างชาติรู้จักคนเยอรมันคือนิสัยมันก็เป็นอีกแบบเราก็รู้จักคนหลายคนมันทำให้มุมมอง vision ของเราวิสัยทัศน์ของเรามันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะก็เป็นอีกแบบหนึ่งก็ก็ทำให้รู้เรารู้จักคนไปอีกแบบหนึ่งเนาะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับผมแล้วก็ ไปไปมามาแล้วก็กลับมาไทยช่วงโควิดนั่นแหละกลับไปไม่ได้สนามบินมันก็ปิดเนาะก็กลับไปไม่ได้ตอนนั้นก็อยู่ไทยก็อยู่กับแฟนก็ช่วยทำธุรกิจออนไลน์นี่แหละก็ช่วยหลังบ้านเขียนระบบเขียนโปรแกรมอะไรนี่แหละก็ช่วยแฟนทั้งหมดก็ทำกันเอง แต่ปีที่แล้วแวบไปนิดนึงอ่าไปช่วยอ่า หัวหน้าหัวหน้าเก่าเขาขอของานช่วยหน่อยก็ไปแวบหนึ่งปีที่แล้วก็ไปช่วงเอ่อ เมษาพฤษภาอ่ะประมาณสามสี่เดือนเนาะ แวบไป Volkswagen อ่าบริษัทของ Volkswagen อ่าเกี่ยวกับรถนี่แหละไปดูระบบไปดูอะไรก็งานก็ไปช่วยเขาเคลียร์ในระบบเพราะมันกองเยอะก็ไปช่วยเคลียร์แล้วก็กลับมาปลายปีก็กลับมา แต่จะกลับไปอีกก็อ๋อมันยังมีสิ่งที่ต้องทำเยอะตรงนี้ก็เคลียร์เรื่องบริษัทเรื่องอะไรด้วยเนาะ แล้วจุดที่ช่วงที่กลับมาช่วงนั้นก็มีโอกาสรู้จักพี่หนุ่ยเนาะ <laughs> เจ๊หนุ่ยเจ๊หนุ่ยเจ๊หนุ่ยอาจจะรู้จักกันอยู่เนาะเจ๊หนุ่ยเราก็ชวนมาทำ เอ โฟร์ เอส นี่แหละ ก็คือโอเคเราเห็นตอนแรกก็ไม่เชื่อนะเข้ามาวงการ เอ โฟร์ เอส มันคืออะไร โฟร์ ที สินค้าที่ตอบโจทย์คำว่า เอ โฟร์ เอส ยังไม่รู้จักนะรู้จักแค่ว่า โฟร์ ที ตอนนั้นนะ โฟร์ ที มันคืออะไรมันซองเล็กๆเอามาให้ดูเนี่ยใช้ คือความคิดอะ impossible เป็นไปไม่ได้เลย unmöglich unmöglich ภาษาเยอรมันว่า unmöglich มันเป็นไปไม่ได้เลยถ้าแบบเนี้ยซองเดียวและช้อนเดียวใส่น้ำยี่สิบลิตรฉีดพ่นเป็นไปไม่ได้อะคิดในใจโอ้เป็นไปไม่ได้ยังไง <laughs> ก็เอาไปลองเลยก็ลองเนี่ยสวนหลังบ้านเนี่ยเออใบไม้มันเขียวว่ะคิดในใจโอ้ไม่ได้โม้เลยแล้วเขาใส่อะไร เข้าไปกดดูในเน็ตแล้วก็รู้อ๋อมีส่วนผสมนี้อ๋อเป็นไปได้แล้วก็ดูอ๋อความเป็นไปได้ใช่แล้วก็มีเหตุและผลเราไม่ได้ต่อต้านนะเราก็มองอ่าพี่หนุ่ยว่าเนี่ยปลาเขาขายได้นะวันหนึ่งเป็นหมื่น อืมเป็นหมื่นเลยเหรอใช่เหรอ เราก็มองดู อ่ะก็ช่วยเราไม่เคยโทรหรอกเรา การเกษตรเราก็ไม่ได้ว่าเป๊ะขนาดนั้นเราก็ดูข้อมูลแต่เราก็รู้ละว่าการทำสวนอะไรเราก็มีประสบการณ์บ้างแต่อาจจะไม่เยอะเนาะก็ดูแล้วศึกษาดูโอโอเคลองโทรหาชาวนาแล้วสนุกขายได้วันหนึ่งอะเป็นหมื่นนะตอนนั้นสนุกเลย ตอนนั้นคุณลิลดาก็ยิง ad นี่แหละก็ ยิง ad ปุ๊บเราก็โทรหาชาวไร่ชาวนาเนี่ยเราลองโทรคุยแล้วก็โทรคุยทางเหนือเราก็พูดภาษาเหนือทางอีสานเราก็พูดอีสานพูดพูดถูกถูกผิดผิดอ่ะชอบพูดไปเรื่อยนั่นแหละ ขายได้เอ้าวันหนึ่งเป็นแสนละทีนี้เอ้า เป็นไปได้เหรอขายได้วันหนึ่งเป็นแสน <laughs> สินค้าอะไรขายได้วันเป็นแสนนะตอนนั้น ก็มาดูระบบทีนี้ก็เอาพนักงานของเรานี่แหละสร้างแข้งสร้างขาเหมือนเป็นระบบเป็นทีมเป็นอะไรองค์กรมาเราดึงมาหมดนั่นแหละเพราะสั่งเยอะไงเดือนหนึ่งสั่งเป็นแสน เนาะสั่งเป็นโอ้หลายกองนะตอนนั้นอะหลายกอง ไม่ได้เน้นหาทีมเอาตรงๆไม่ได้เน้นหาทีมแต่ว่าเน้นขายคุณภาพสินค้าเขาดีอะประมาณนี้เราก็ไม่ไม่ได้อวยนะของจริงๆ ก็ทำมาตอนนั้นโอ้โหขายดิบขายดีเพื่อนก็ ดึงทำกันมาเนาะอันนี้แชร์ประสบการณ์เอฟก็เข้ามาตรงนี้พอมาเรียนรู้อ๋อ ไม่ธรรมดานะเราก็ดูโอ้คนที่ทำขนาดนี้ไม่ธรรมดานะก็ลองดูโอ้ สุดยอดเลยคุณคุณอ่าพี่พี่นิ้งเนาะอ่าท่านประธานนิติสว่างทรัพย์โอ้ยอดเยี่ยมมากสุดยอดคิดในใจสุดยอดเลยท่านนี้โอ้ดูประสบการณ์ไม่ธรรมดานะคนที่สร้างองค์กรมาใหญ่ขนาดนี้นะขอชมเลยขอขอขอบคุณอย่างมากที่เปิดโอกาสให้พี่ๆน้องๆชาวไทยเราทุกคนนี่โอ้โห เปิดโอกาสขนาดนี้ไม่ธรรมดานะขอชมเลยครับผมเนาะไม่ธรรมดาที่ทำธุรกิจได้ขนาดนี้แล้วก็แชร์ประสบการณ์นะไม่ธรรมดานะสร้างองค์กรใหญ่ขนาดนี้เนาะแค่ผมทำบริษัทเล็กๆนี่ยังยังหนักขนาดนี้ถ้าคนที่ทำได้ใหญ่ขนาดนี้แสดงว่าสุดยอดเลยขอชมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ทำมาได้สักระยะหนึ่งแหละเนาะก็คือตั้งแต่ปีนั้นก็สี่ห้าปีเนาะแต่ว่ามีบริษัทด้วยไม่ได้เข้ามีงานอะไรไม่ค่อยได้ประชุมไม่ได้ไปเข้าออฟฟิศอะไรเนาะช่วงก่อนช่วงหลังมาบริษัทเราก็ย่อตัวลงย่อลงเยอะละทีนี้อาจจะปิดตัวก็ที่กลับเข้ามาอีกรอบนึง ก็ ก็น้องตองเนาะน้องตองก็โพสต์ว่าเออเนี่ย อืมเขามีอันเนี้ยนะเปิดสาขาอยู่ที่ไนจีเรียนะ ลองทำไหมประมาณเนี้ยเหมาะกับพี่แดนนะอ่ะคิดในใจ มันอ๋อไปนู่นเลยเหรอเราแค่คิดในใจไปนู่นอ๋อส่งข้อมูลมาตอนนั้นก็ยังเขียนโปรแกรมนี่แหละตั้งแต่ต้นปีเขียน A เอ่อ อี เอ เนี่ยแหละเรื่องเทรดมาแจกโปรแกรม แจกเรื่องเทรดเรื่องอะไรทำไปด้วยทำหลายอย่าง และทีนี้ก็เออศึกษาดูโอ้มันเขียนนะมันเปิดโอกาสนะขอฝากกับเพื่อนๆที่ยังลังเลนะสมมติว่าสินค้าอ่าไนจีเรีย ลองมองนะอย่าอย่าวางผลว่าตอนนี้นะ มันไปได้ไกลอย่างที่ว่าเราแค่หาทีมเราไม่ได้ว่าขายของนะเราแค่ไปวางวางวางไว้เราไม่ได้หวังผลวันเดียวเรามองไปข้างหน้าพอมันโตขึ้นมาผมเข้ามาได้เดือนหนึ่งเนาะเอาแชร์ประสบการณ์มานิดนึงเข้ามาเดือนแรกก็คุยไปคุยเยอะมากนะผมโทรเลย ตอนแรกนี้จะแชร์ประสบการณ์นี้โทรพูดภาษาอังกฤษสไตล์สำเนียงทางยุโรปแล้วกัน เขาฟังไม่เข้าใจ ฟังไม่เข้าใจก็เลยปรับใหม่เอาพูดแบบไทยๆเออเข้าใจคุยกันรู้เรื่องสรุปแล้วภาษาที่ดีคือคุยกันรู้เรื่องนะภาษาที่ดีอะคุยกันรู้เรื่องเนี่ยโอเคละคุยปุ๊บอ่าคุยไปอีกคนนึงเราก็เอาภาษาแบบสำเนียงเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาก็มีภาษา เขาเรียกว่าภาษาท้องท้องถิ่นเขาเนาะภาษาเฮาซ่าอ่าก็คือคุยกันภาษาท้องถิ่นนี่แหละ แต่เราคุยไม่ได้แต่มันมีจะมีหัวหน้าผู้นำของท้องถิ่นบังเอิญไปเจอผู้นำท้องถิ่นวันนั้นไปเจอคนนี้ โอ้โหเรียกกันมาทั้งหมู่บ้านเปิดกล้องดูโอ้โหคุยอย่างนี้แหละเขาเปิดกล้องมาแล้วก็เนี่ยเขาชี้เหมือนดีใจกันมากมาเป็นทั้งหมู่บ้านนะโอ้โหตื่นเต้นทีนี้คนเนี้ยสร้างทีมเลยน่าจะเป็นสิบละ ต้องไปดูสายงานอีกทีแล้วสร้างสาขาลงมาโอ้ตอนนี้เจอเพชรตัวจริงละ <laughs> เขาบอกว่าเขาเป็นเป็นเป็นอ่าบาทหลวงประมาณนี้ละกันเป็นบาทหลวงมันจะมีบาทหลวงที่มีเมียได้เนาะมันจะมีอ่า บาทหลวงที่ ที่ห้ามแต่งงานเนาะแต่คนนี้น่าจะเป็นบาทหลวงอีกอีกอีกนิกายหนึ่งอ่าเขาก็มีมีแฟนมีมีครอบครัวแล้วกันอ่าแต่เขารู้จักคนทั้งหมู่บ้านทีนี้ก็มาเชิญคนทั้งหมู่บ้านมาฟังนี่ก็ผมก็แนะนำว่าเทคนิคไม่ไม่มีอะไรธุรกิจมันไปด้วยตัวสินค้าของมันอยู่แล้วแค่เราสร้างทีมในการขายแต่ผมไม่ได้บอกแนะนำให้ให้หาคนอย่างเดียวนะเพราะว่าหาคนอย่างเดียวมันจุดจบก็คือ สินค้ามันจะกองผมรู้ว่าถ้าธุรกิจเอ่อ เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยถ้าเราเรา เน้นในการหาคนอ่ะสุดท้ายมันมันมันจะตันนะครับผมแต่ถ้าสินค้ามันดีอยู่แล้วมันขายตัวของมันอยู่แล้วผมมองว่ายังไงมันได้ไปเพราะคนซื้อซื้อหมดแล้วก็เอ่อซื้อซื้อมาใช้หมดก็ต้องซื้ออีกอ่าก็คือซื้อซ้ำนั่นเองก็คือธุรกิจมันไปต่อด้วยตัวสินค้าด้วยทีมงานด้วยองค์กรองค์ประกอบรวมกันทั้งหมดก็ทีมงานก็น่าจะมีเป็นสิบแล้วในระยะเวลาแค่หนึ่งเดือนเนาะประมาณหนึ่งเดือนผมมอง แต่ช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมมันมีงานมันเข้ามาด้วยผมตอนเช้าดูตาผมจะมองไม่ค่อยเห็นวันนั้นที่ไปออฟฟิศเนาะที่ใส่แว่นไม่ได้เท่นะ <laughs> คือผมปวดตามากทำตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงเย็นเลยแหละอย่างประมาณเนี้ยผมก็ไนจีเรียต่อไนจีเรียทั้งไทยผมก็ทักมาผมก็นอนประมาณตีสามตีสี่ ตีสี่ประมาณห้าหกโมงเนี่ยผมก็ตื่น ผมอยากให้บางอย่างมันสำเร็จผมมุ่งมั่นมากผมไม่รู้แหละ ผมมีเป้าหมายแล้วกัน พอเรามีเป้าหมายเรามีเป้าหมายว่าต้องทำให้สำเร็จผมก็ทำมาผมคาดหวังว่า สิ่งที่ผมทำเป็นเรื่องไอทีด้านเขียนโปรแกรมเขียนอะไรผมก็ทำต่ออันนี้ผมก็ทำต่อ เอ โฟร์ เอส ผมก็ทำต่อ บางอย่างที่ผมได้ก็ทำต่อเวลาเรามีเท่ากันยี่สิบสี่ชั่วโมงแค่ผมนอนน้อยลงแค่นั้นเอง ก็คือเวลาทำงานผมก็เยอะขึ้น แค่นั้นเองผมมองอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งเดือนแป๊บเดียวเองเวลาทุกคนมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากัน ถ้าเราหลับเรากินเราเที่ยว อ่าสิบสองชั่วโมงมันหายไปเราเหลือแค่สิบสองชั่วโมงทำงานแต่ผมตัดไป อ่าเที่ยวกินแมวละตัดไปตรงนี้นอนนอนน้อยลงแสดงว่าเวลาทำงานเราก็เยอะขึ้น งานที่เราต้องเคลียร์สองส่วนมันใช้เวลาเยอะขึ้นผมก็เพิ่มระยะเวลาเพิ่มขึ้นอยากให้มันประสบผลสำเร็จสำหรับเพื่อนๆที่ลังเลเกี่ยวกับธุรกิจ เอ โฟร์ เอส นะครับผมผมแนะนำว่า มันไปได้ไกล สินค้ามันไม่ได้มีตัวเดียว สินค้าทั้งสุขภาพอาหารเสริมทั้งการเกษตรเรามองดูนะ เราชอบด้านไหนเราไปด้านนั้น เพราะว่าสินค้าเขาผลิตให้เราแล้ว ผมรู้นะ ผมทำกับแฟน ผมรู้ว่าการผลิตสินค้าตัวหนึ่งอ่ะเพื่อให้คนรู้จักเนี่ยมันยากนะ brand branding เนี่ยมันยากมากเลยทำให้สินค้าคนรู้จัก แต่ยังไง เอ โฟร์ เอส ยังไปได้ไกล ใครที่ลังเล เพราะว่ามันเป็นตลาดที่อยู่ต่างประเทศและคู่แข่งที่เรายังทำเมืองไทยเนี่ยนะมันไม่มีอย่างนั้น ถ้าใครที่ลังเลนะไปเลยครับผม ผมแค่หนึ่งเดือนได้ประมาณนี้คิดว่าหลายๆคนทำมาก็เห็นนั่นแหละ อย่าเพิ่งท้อตรงนี้ว่าโทรไป ผมโทรเดือนแรกนะย้อนไปนะคือตรงนี้ โทรโทรเป็นร้อยสายนะผมโทรเล่นนี่แหละโทรเล่นๆน่ะผมโทรเขาฟังไม่รู้เรื่องไม่รู้โทรโทรไว้ก่อนคุยคุยเป็นยังไงบ้างคุยแล้วค่อยๆเข้าธุรกิจเราก็แนะนำว่าเออมันมีนะมันมีแบบนี้นะโอ้เรามองแล้วแสดงว่าค่าครองชีพเขาหรือว่าเงินเงินเงินที่นู่นมันอาจจะน้อยกว่าเราเราก็มองว่าแล้วทำยังไงเนี่ยตอบโจทย์เลยก็บอกเธอตามตามที่ฉันบอกสามเดือนเนี่ยเธอได้แน่นอนแล้วถ้าเธอทำได้นะก็ถามว่าเธอรู้จักชาวไร่ชาวนาไหมเขาบอกรู้จักรู้จักกี่คนโอ้เป็นร้อยเลยดีมากแล้วเธอมีเพื่อนสนิทไหมมีเยี่ยมเลยแล้วเธอคิดว่าเธอแนะนำสินค้าการเกษตรให้เพื่อนได้ไหมได้แค่นั้นแหละบอกว่าโอ้เธอได้ละล้านหนึ่งอ่ะเธอทำได้แล้วแค่พูดแค่นั้นอ่ะโอ้โหวันรุ่งขึ้นไปสมัครเลยนะวิดีโอคอล <laughs> ไปถึงนู่นเลยพอไปถึงนู่นก็วิดีโอคอลมาเลยไปที่อาบูจาเอาวิดีโอคอลมาเนี่ยฉันถึงแล้วนะอ่าพอรู้ที่หลังซื้อไปสามกล่องผมนึกว่าตอนแรกบอกว่าซื้อซองเดียวนะที่คุยกันน่าจะทางทางอาบูจาเขาน่าจะ upsell ให้ก็ซื้อมาสามกล่องอืมธุรกิจไปได้ไกลฝากนะผมก็ถึงมองว่าเป็นโอกาสนะส่วนตัวก็ทุ่มเททั้งสองด้านสิ่งที่ผมทำอยู่คือตัวเนี้ยมันทำเพื่อดำรงชีวิตปัจจุบันเนี่ยเราต้องใช้กินใช้จ่ายเนาะแต่ไอ้ โฟร์ ที หรือ เอ โฟร์ เอส อ่ะมันส่วนตัวนะผมมองว่ามันต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งแนะนำบางอย่างเราต้องต้องสู้นั่นแหละมันต้องใช้ระยะเวลาด้วยพอเราผ่านไปสักระยะเรารู้แล้วทุกอย่างพอมันเข้าที่อ่ะแล้วที่ว่าเป็น passive income อ่ะมันมีจริงแต่เราต้องวางโครงสร้างให้มันเยอะๆเท่าไหร่ถึงจะได้แค่นี้เพราะว่าการซื้อการขายสินค้าเราก็ได้ตรงนั้นขึ้นมาอยู่แล้วทำอย่างอื่นอีกยังไงเราก็รอดด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ผมมองอย่างนี้นะทำไปแต่มันเงินมันก็เข้าแหละแต่อาจจะยังไม่ไม่เต็มที่บางครั้งมันยังไม่ซ้ายขวาหรือว่าอ่าซูเปอร์สตาร์มันอาจจะยังไม่เกิดอย่างเงี้ยเรามองแต่ไม่เป็นไรเราทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆมีเข้ามาเข้ามามันตอบโจทย์อยู่แล้วในอนาคตปุ๊บหนึ่งปีอ่ะแล้วมันอยู่ตัวเดือนละแสนหรือมากกว่านั้นผมมองว่าเป็นโอกาสนะสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าลังเลยังคิดโอ้มันคุยไม่ได้มันภาษาอังกฤษไม่ได้ผมว่าประเด็นภาษาอังกฤษไม่ใช่ประเด็นประเด็นที่คุณกล้าพูดหรือเปล่าฮะคุณกล้าพูดหรือเปล่า แค่นั้นเอง พูดไปเถอะคนไนจีเรียไม่ใช่ว่าเก่งภาษาอังกฤษทุกคนเนาะอันนี้พูดถึงตลาดต่างประเทศยังไงก็ขอบคุณมากสำหรับเวลาในการแชร์ประสบการณ์นะครับ จริงๆก็มีเรื่องอะไรที่เล่าสู่กันฟังเยอะเลยขอบคุณพิธีกรสุดหล่อของเรานะที่เปิดโอกาสให้นะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ